ลายเดือนเรารอคริสต์มาสใช่ไหม
ใช
คริสต์มาสปีใหม่
่
ทุกปีเนี่ยคริสต์มาสพวกเราจัดเต็มกันมากคุณจำตัวเองได้ป่าวว่าคุณเป็นอะไรบ้างแล้วอ่ะ
ผมเป็นอย่างอื่นแทบจะไม่ได้เลย
<laughs> เป็นกันทุกปีเลยคุณผู้ชมและทุกปีเลยนะคะก็ต้องมีการแต่งตัวใช่ไหมบางโรงเรียนเนี่ยเขาก็จะให้เด็กๆไปโรงเรียนด้วยธีมคริสต์มาสคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องคิดแล้วนะคะว่าจะสร้างสรรค์ยังไงให้ลูกของเราอยู่ในธีมคริสต์มาสแบบโดดเด่นไม่เหมือนใครค่ะ
ฮะ
ต้นคริสต์มาสน่ารักจังเลยอะลูก
โอ๊ ย ล้านลาใหญ่เลย
โอ้ยแบบนี้ไม่หนักหัวด้วยนะ
เดี๋ยวนะ ต้องถามน้อง งานไม่ใหญ่แน่นะวิ
<laughs> นี่ถ้าเกิดว่าสามารถเอาไฟแวบๆมาติดได้นี่คงทำแล้วนะคุณผู้ชมน่ารักจังเลยค่ะนี่คือน้องมารีนนะคะวัย3
เออ
ขวบที่คุณแม่นุ้ยเนี่ยโชว์ความคิดสร้างสรรค์ทำผมทรงคริสต์มาสให้กับลูกสาวเดี๋ยวไปโรงเรียนแม่มั่นใจเลยนะคะว่าน้องจะต้องเดินโดดเด่นเข้าไปตั้งแต่แรกเลยคือคุณแม่พอมีลูกสาวอ่ะคุณผู้ชมดิฉันอยากมีลูกสาวบ้างเลยอ่ะจับแต่งตัวทำผมน่ารักเชียวค่ะแล้วน้องก็นั่งกินขนมให้คุณแม่มัดผมอยู่แบบนั้น
อืม
อุปกรณ์ง่ายๆเลยเป็นแก้วน้ำพลาสติก
เออ ต้องเป็นทรงสูงสุดเลยนะ
ต้องเป็นทรงสูงนะ
เอาไซส์ใหญ่สุดเลย
เป็นพวกแบบแก้วทรงชาไข่มุกได้ปะ
อืม ได
ได้อ้ยู่นะทรงสูงๆอ่ะคุณผู้ชมหรือบางทีดิฉันเห็นเขาใช้ขวดน้ำ
อืม เออ ขวดน้ำก็ได
อ่ะขวดน้ำเอาน้ำออกก่อนนะ
้ <laughs> เดี๋ยวจะหนักเกิน
เอาน้ำออกก่อนนะเอาขวดเปล่าๆเลยนะคุณผู้ชมจุกลงไปบนหัวหลังจากนั้นต้องเป็นลูกสาวผมยาวเท่านั้นถึงจะเล่นได้นะคะเอาผมขึ้นมาแล้วก็มัดไปที่ปลายค่ะแล้วก็แต่งทรงให้เรียบร้อยคุณแม่นุ้ยบอกว่าคลิปเนี้ยที่เห็นเนี่ยเอามาทำภาพเร็วๆเนี่ยถ้าเกิดไม่ยืดเวลาไม่หดเวลาเข้ามานะ10 นาทีก็เสร็จแล้ว
อืม เออ
ไม่ได้ใช้เวลาทั้งวันคือไม่ได้ให้ลูกตื่นแต่ตี 3อะนะคะคุณผู้ชม10 นาทีก็เสร็จแล้วเดี๋ยวงานวันจริงคุณแม่บอกเนี้ยบกว่านี้แน่นอนแล้วของตกแต่งที่เป็นต้นคริสต์มาสคุณแม่ซื้อจากไหนคะพวกนี้ร้านทุกอย่าง20เลยจ้ะ
โอ้
โอ้โห
โอ๊ย ราคาประหยัดเชียว
ใช่ DIY ซื้อมาแค่เส้นเดียวแล้วตัดเอาแค่ไอ้ลูกตุ้มหมวกคริสต์มาสอะไรมาใช้ดิฉันจองทรงนี้ได้ปะ
เออ
ตอนไหนฮะ
คริสต์มาสนี้ไง
เหรอ
อ้าว คุณทำไม่ได้นี่
ผมปลอมนี่หว่าลืม
ใช่ <laughs>
น่ารักจริงๆแล้วคือพอคุณแม่มีลูกสาวเนี่ยคุณผู้ชมเขาครีเอทีฟมากมีทรงอื่นๆที่ทำให้น้องด้วยนะคะ หางม้าก่อนคุณผู้ชมแล้วก็เอามาปั้นเป็นลูกโบ
เออ
เดี๋ยวทรงนี้บอกคุณแม่พี่ช่างทำผม
ครับ
ทำพรุ่งนี้ดีกว่า
โอ้เหรอ
เหมือนเราเป็นของขวัญน่ะ
เออ
แบบเป็นของขวัญ
ให้คนมาแกะนะ
ให้คนมาแกะ
คือไอ้ทรง
โดนหยุมหัว
<chuckles> แต่ทรงอย่างงี้ใช้ผมจริงทำก็ได้เนาะเพราะว่า
อุ้ย น่ารักคุณดูทรงนี้
เออ
ใช้ผมจริงได้เลยดิฉันมีผมปลอมก็น่าจะทำได้
เออๆๆใช่ไง
อันนี้ดูเป็นมงกุฎเลยป่ะ ใช่ไหมพอดูข้างหน้าเป็นมงโอ้โหผมข้างหน้าไม่ค่อยมีด้วยดิ
เออ
มงกุฎเหมือนนางงามเงี้ยเหรออ๋อเด็กชอบอะสิ
เออมันตั้งยอดขึ้นมาเลยไง
โอ้น้องดูเป็นเด็กผมเยอะด้วยนะ
อืม
โอ้นี่ข้างหน้ายังมีเหลือให้ปิดโอ้
โอ้โฮ
ยทรงรูปหัวใจ
<chuckles> เออแต่ละทรง
คุณแม่เก่งมากเลยนะ
เนาะ
เออ
เข้าใจครีเอทีฟมากๆเลยนะคะคุณแม่
แล้วทำทรงงี้ไปโรงเรียนทุกวันนี้เพื่อนไม่มองค้อนเหรอ
เพื่อนคงจะแบบว่าเธอให้แม่เธอมาทำให้เรา
อยากได้บ้างเหรอ
อยากได้ทรงแบบนี้โอ้ยป้าลังสีมาดูยังอยากได้เลยลูกทรงแบบนี้น่ารักเลยค่ะ
เออ คุณแม่คงสนุกนะเออมีลูกสาวเนี่ย
เนาะ
create ทรงผมใหม่ๆเรื่อยเลยนะครับ
ค่ะ